สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ป้ามาอยู่ที่ แปลงปลูกถั่วพุ่มนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆเก็บถั่วพุ่มค่ะ ถั่วพุ่มก็คือถั่วฝักยาวนะคะ แต่มันสั้น วันนี้อากาศครึ้ม ถั่วพุ่มป้าปลูกตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคม ก็ประมาณเดือนครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกเก็บ ฝักที่น่าจะใช้ได้ก็เอาไปทำแกงส้ม เพื่อนๆดูนะคะ เราก็จะเลือกฝักที่เม็ดโต จะเม็ดโต อันนี้ก็ยังเล็กไปนะคะ เล็กไป เก็บไปพอรับประทาน แปลงนี้เดิมคลิปก่อนเป็นแปลงปลูกแตงกวานะคะ พอแตงกวาหมดไปแล้ว ป้าก็มาลงถั่ว ก็เป็นสวนครัวของละเล็กๆน้อยๆ แบ่งปันเพื่อนบ้านได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็คือปลอดสารนะคะ เพื่อนๆดูนะ มดเพียบเพียบเลย นี่ เพื่อนๆดูนี่ เพียบเต็มเลย ป้าก็ต้องมีสะเดา สารสะเดานะคะ ผสมน้ำ แล้วก็ฉีดกรอบมากเลยค่ะเนี่ย เด็ดนิดเดียวหัก ทานกับน้ำพริกก็ได้ไปลวก หรือถ้าทานสดได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ป้านี่ต้องลวกเขาเหม็น ความรู้สึกป้าคือเหม็นเขียว อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้เอาไว้เอาไปฝักเดียวก่อน ดูดิ เพื่อนๆดูนี่ เพี้ย เพียบเลย เมื่อวานเพิ่งฉีดไป เขาก็มาหาน้ำหวานนะเนาะ เหมือนคนเราเนาะ ก็ต้องทำมาหากิน จะกินอะไรดีเช้านี้ ไม่รู้จักจบจากสิ้น อ้าว ว่าไปนู่นละ แต่ไม่ได้ท้อหรอกนะคะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปเนาะ สัตว์ สัตว์ก็มีชีวิต คนก็มีชีวิต ทุกคนก็รักชีวิต อุ้ย ป้าก็จะล้ม นี่นะคะ ก็พอมื้อนะคะ ใส่แกงส้ม เดี๋ยวป้าจะไปทำแกงส้ม สำหรับเพื่อนๆท่านใด สนใจจะปลูก หนึ่งเมล็ดพันธุ์หนึ่งห่อ สิบห้าบาท ปลูกได้หลายครั้งค่ะ แปลงนี้ เป็นแปลงเดิมของต้นแตงกวา ถั่วพุ่มเดือนครึ่ง เราก็ได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าป้าจะมาปลูกกระเจี๊ยบ เพราะนี่กระเจี๊ยบก็เริ่มโทรมละ สองแปลงเนี้ยป้าก็มีเอาไว้สวนครัว เพราะเรามีที่จำกัดเนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ